โอ้
อ๋อ
ย
รถดับ
เป็นไร โอ้ย
สิ่งนี้แหละมาแล้ว
ไม่เราต้อง เราต้อง
มาว่า
ต้องเราต้องเราต้องพักแถวนี้แหละนะ
แถวนี้น่าจะส่งสัญญาณ ไปได้อยู่ ฉันว่านะ
น่าจะแล้วนะ กลับมานะ
เห็นมีเสาสัญญาณอากาศด้วย
เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ โอ้ควันเต็มเลย
รถมัน รถมันดับมันจะใกล้พังแล้วเนี่ย ฉันว่าจะหารถใหม่
น่าจะได้นะ ฉันคิดว่าได้นะ
แต่นายรู้ไหมมันอาจจะมีคนอยู่ก็ได้
ไปแล้วหรอกขอพักก็คือเรา เป็นไร
ตัวงี้ซวยไหมเนี่ยอุ๊ยขยะเยอะจัง
โอ้ย
อ๋อ
ไปไป
ระเบิดแน่งานนี้
ระเบิดเหรอ ทางที่จะหลอก ไหมพร้อมยัง
อ๋อแล้วเปิดเข้าไปดูเลย
ก็มีมีใคร เอ๊ะ น่าจะอยู่ได้คืนหนึ่ง
นี่แหละมีอาหารไหมเนี่ย ทำไมตู้เย็นมันล็อก ตู้เย็น
โอ้โหใจเย็นไหมใจเย็นใจเย็น โอเคเราควรพักที่นี่ ใช่ไหมไหม
ใช่ อาบน้ำก่อนดีกว่า
โอเคงั้นฉันนอนเลยก็แล้วกัน
เดี๋ยวนะ ไม่มีฝักบัว
เนาะ
ตายแล้ว
เอางานเข้า
มีแต่ส้วมช่างเถอะไม่ต้องอาบหรอก
นี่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 ไม้ไม้นี่
ไหน
ข้าง
โอ้
โอเคไว้อาบน้ำให้สนุกก็แล้วกัน จะนอน ไม้อยู่ไหนเนี่ยไม้อ๋อไม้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 ไปไหนอะโน้ตอะไรเนี่ย
เอาล่ะเจค็อป ฉันจะออกไปเสาสัญญาณข้างๆนี้นะ ก็ฉันเขียนโน้ตไว้เผื่อแกสงสัยฉันออกไปไหน ไม่ต้องตามมาละ เดี๋ยวออกมาฉันกลับละ
โอ้ไม่นะไม้นายไปคนเดียวเหรอฉันไม่ให้นายไปคนเดียวหรอกตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ยยังไงฉันก็ต้องไปหาไม้โอ้หาไม้อยู่ไหนอะไรนะเออเสาไฟเหรอเสาสัญญาณอุ้ยมืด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 เสาสัญญาณเนี่ยเหรออะไรอะ
มายุ่นจุนจ้านเรื่องของเราเองนะไอซีแต่อีกคนนึงมันใครวะเนี่ย
ไปนะไม้
ให้ผมจัดการขนศพไปทิ้งเลยไหมครับโอเคถ้างั้นแกเลยคนแรก
ไปชวนไม้มาคุยกันงั้นนะไม้ฉันขอใช้ซองนายก็แล้วกันนะอ่าเฮ้ยมันเห็นแล้วเหรอโอ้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 อุ้ยโอ้โอ้ยควันควันโอ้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 ไปนะไว้อย่างเยอะเลยโอเคโอ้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 มองอะไรไม่เห็นเลยโว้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 เฮ้ยไปนะไปเฮ้ยไปจริงไปยังไปแล้วมันอ่านอะไรนะ อะไรเนี่ย แล้วหาย ไม่ โอ้ เฮ้ย งานเข้า ไม้หาย ฉันจะทำไงดีเนี่ย ทีนี้น่าจะไม่มีข้อมูลอะไรมั้ง ไปดูสิ เฮ้ย นี่น่าจะใช่ที่อยู่ของไม้นะ โอเค งั้นไปตามหาไม้กัน ไปที่นี่นะ มันอะไรอะ
ไซนี่แม่งร่างกายแม่งไม่สมบูรณ์เลยแหละเอามันไปทิ้งกับพวกพวกนี้เลยฉันว่าไอ้คนนี้น่าจะแข็งแรงน่าจะเป็นตัวทดลองให้ฉันได้แผนของเราใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วขนมาทิ้งเลยเร็วๆเลย
โอ้ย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 
เฮ้ย
ฉันต้องตายแล้วสินะ ขอโทษนะไมค์ชีวิตฉันคงมาได้เท่านี้แหละ ลาก่อนนะไมค์
ชีวิตนายจะจบลงแค่นี้จริงๆเหรอนี่เจคอบนายสัญญากับฉันหนึ่งอย่างได้ไหม
ว่า มีอะไรเหรอ
ที่ฉันตายเนี่ยนายต้องมาช่วยฉันนะ
ไม่ฉันจะปล่อยให้นายตายไปนั่นแหละ <laughs>
อ้าวเอ้ยเอาดี
เออ ก็ได้ก็ได้ ฉันสัญญาฉันจะช่วยนาย
ๆอ่าสัญญาแล้วนะ
อย่า
ทำจริงกันนะ
อ่าอ่าอ่าแน่นอน
เออ
เออฉันสัญญากับไม้แล้ว ฉันจะตายตอนนี้ไม่ได้ ต้องช่วยไม้ไม่มีวันตายหรอก
อ๋อ
อย่า ไปแล้ว ไปทางแล้ว เออ แล้วจะเอาไงกับศพพวกนี้ดีนะ เฮ้ย พาไม้กลับ มากดีกว่า ไป แต่ก็ไม่เป็นไร สภาพรถ ไม่น่าจะรอด ฉัน ขอรถ ขอรถของพวกนี้ก็แล้วกัน เออ อยากเย็นจริงๆ โอ้ โอเค เออ หวังว่า นายคงจะ ฟื้นนะ ไป ฉันว่า ไม้ต้องไปหาหมอแล้วล่ะ ฉันพาไม้ไปหาหมอแล้วกัน ออกจากเมืองนี้แล้วกันแล้วกัน เมืองนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ปลอดภัย